Preview. Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
Preview.
CMRU Open World to ASEAN ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกการเรียนรู้ เพื่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเมืองหลวงของทั้ง
Preview.
10 ประเทศอาเซียนเนี่ยจะมีความสวยงามแค่ไหน และจะเป็นเมืองอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ราชอาณาจักรไทยมีเมืองหลวงชื่อว่า กรุงเทพมหานคร
Preview.
บรูไนดารุสลามมีเมืองหลวงชื่อว่า บันดาเสรีเบกาวัน ราชอาณาจักรกัมพูชา
Preview.
มีเมืองหลวงชื่อว่า พนมเปญ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย มีเมืองหลวงชื่อว่า
Preview.
จาการ์ตา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
Preview.
มีเมืองหลวงชื่อว่า เวียงจันทน์ มาเลเซีย มีเมืองหลวงชื่อว่า กัวลาลัมเปอร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีเมืองหลวงชื่อว่า เนปิดอว์
Preview.
สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มีเมืองหลวงชื่อว่า มะนิลา สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีเมืองหลวงชื่อว่า สิงคโปร์ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีเมืองหลวงชื่อว่า ฮานอยค่ะ ในครั้งหน้านะคะ ทางรายการ CMRU Open World to ASEAN จะมาอัปเดตข่าวสารดีๆ เรื่องใดนั้น อย่าลืมติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทางรายการ CNX News เจาะข่าวตรงใจคุณ ช่อง Live Box เชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า CMRU Open World to ASEAN ที่ www.youtube.com นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ที่คอลัมน์เปิดประตูสู่อาเซียน ทางวารสารข่าวพิงราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แล้วกลับมาพบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย